ใช่เปล่า
เนี่ยไงบ้านมันอ่ะ
ดูเดียกวางเดียเธอ
มันออกมาจากบ้านมันอ่ะ
ตรงนั้นเหรอครับ
ใช่บ้านมันก็คือตรงนั้น
อันนั้นเธอ แล้วอาเธอรู้ได้ไง
หนูรู้โอ้บ้านมันก็คือตรงนั้นอ่ะ
อืม
มันคือบ้านของมัน
โอ้ดูสิมีกี่ตัวเธอนับให้แม่ดูหน่อย
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามมีสามตัวมีสี่ โอ้โห
ห้า
ห้าเลยเหรอ อาเธอรอก่อนพ่อระวังลูกครับ
ระวังรถลูก
โอ้ดูสิกวาง ตาบ้องแบวตา ใส่บิ๊กอาย
บ้านใคร
อาเธอร์
บ้านใคร บ้านใคร
บ้านใครอ่ะผ้านกเปล่าอันเนี้ย
โอ้บ้านหนู
อ่ะน้อง เดินมาเลยแม่รออยู่ เป็นไงโอ้โหเก่งแล้ว
มาเร็ว
แพท
เอาเดินมาสิเดินมาสิ เดินมาทางนี้ดิ
อ่ะเธอไม่แย่งครับไม่เอาครับ รอตามคิว
เพื่อนเล่นไม่เป็นเหรอ
ต้องรอตามคิวครับ
เธอไหนเดินมาทางนี้ดิ
<laughs> อ่ะแล้วแอบน้องเร็ว
แอบหลบเลย
<laughs> โดกเด็กอะ อ่ะนั่งเลยน้องนั่งเลย อ่ะเธอนั่งเลยลูกนั่งที่ด็อกไหนเลย
หัวมันหลุดอ๋อหัวมันหลุด
นู่นในหัวอ่ะขึ้นมา ขึ้นมา ได้ไหมแม่ช่วยไหม
อือฮึเก็บรถอาเธอร์
ไปเร็วเดินไป เดินไป เดินไป
เหมือนทรงตัวแบบ ทะเลเหรอ แบบขึ้นเขาเหรอ
จ้ำ
กระโดดร่ม ลูก
ทำอะไรเนี่ย เด็กเก็บรถ
เดิน ไปเก็บรถเนี่ย มีรถนะเดินตาม
อาเธอร์อาเธอร์
ทำอะไร
อาเธอร์ต้องเดินนี่อาเธอร์ทำอย่างนี้อาเธอร์
ข้ามเนี้ยเดินข้ามไป
นี่เดินข้ามมาอย่างนี้นี่มาเดินพร้อมแม่ไปเดินพร้อมแม่ อ่ะไป เล่นได้ไหมอ่ะ ได้ไหมครับ
อ้วนมานี่
ดูได้ดูนะ
อันเนี้ย
ได้ไหม ทีละอันนะทีละอันนะ
ลงอย่าพึ่งโกรธลงโกรธ
ไม่ต้องมันคนละทางกันครับแหมน้องเขาตัวใหญ่กว่าตัวเองอีก พี่ตัวใหญ่กว่าตัวเองแล้วน้อง โหเก่งมากเร็ว
ไปเร็ว
ข้ามเลย
ไปเร็ว ไปเร็วจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแม่แล้ว
โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะ
ฟันหน้าฟันหน้ายืดเลย
จำเลย โอ้โห เก่งมาก อันนี้มันคือเนี่ยอาเธอร์ขึ้นไปนะอาเธอร์ก็จำ นั่นแหละอย่าแป๊บนึงรอแม่ก่อน
โดดมา โดดมา
โดดมา
กระโดดดิกระโดดข้ามมากระโดดข้ามตอมา
โดด
ก้าวขาข้ามเลย
ก้าวก้าวอ่ะ ก้าวขา
กระโดดเลยกระโดดเลย กระโดดเลย ว้าย
เขาทำให้ลูกดู
โดดมานี่ มันไกลไปมั้งนี่แน่ได้แล้ว
นั่นแหละ ค่อยๆนะลูก
ถึง มันไกลไปแม่
ก้าวขาก่อนนี่ก้าวนั่นแหละ
เออก้าวขา
ก้าวขาน้องแค่ก้าวพอ
เนี่ยก้าวอย่างนี้ก้าวอย่างนี้ก้าวกว้าง ก้าวกว้างนี่ไงล่ะ
โอเค
หนึ่งสอง นี่ไงล่ะ
ก้าวก้าวโอ้โห โอ้โหเก่งมากเลยอาขี่นี่หน่อยไหมตัวอะไร
ทางนู้นลูกไปทางนู้น
อาเธอร์อาเธอร์ต้องขึ้นทางนู้นครับ
ลูกเธอผิดทาง
อาเธอร์ขึ้นทางนู้นครับ
อันนี้อันตราย ไปนู้นไป
รอก่อนครับรอก่อนครับ รอพี่ก่อนครับ เราต้องต่อคิวนะ
เดี๋ยวต่อคิวครับต่อคิวครับหนึ่งต่อคิวมานี่มานี่
อาเธอร์จะขึ้นได้ไหมอ่ะ
รอต่อคิวพี่เขาก่อนให้พี่เขาขึ้นไปก่อน
ขึ้นได้ไหมเหยียบ
เดี๋ยวรอดูให้เขา
เหยียบเหยียบลูก
ขาเหยียบไป
ขาเหยียบข้างบน
ซ้ายลูกขาซ้าย
ขาเหยียบไปเหยียบไม้อะ
นั่นแหละ
มือซ้าย
เหยียบ
เหยียบไม้
มือซ้าย
อ่ะเหยียบซ้ายนั่นแหละ
เหยียบไม้
โอเครูนั่นแหละ
อ่ะ โอเคขึ้นได้ไหมน้องขึ้นได้ไหม
ไปเลยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ขึ้นได้
เหยียบไปเหยียบไปเอาขาใส่เอาขาใส่ไปในรูไอ้ลูก
เหยียบแล้วไม่
เอารู
เออนั่นแหละเอาขาใส่ไปในรูน่ะ
อ่ะนั่นแหละ
นั่นแหละ
ได้ไหม โอ้
เอาขึ้น
ได้
เอา
ได้
อีกหน่อย
ขา
เหยียบตรงนี้
เหยียบเหยียบขึ้นไป
นั่นแหละ
นั่นแหละ
โอเค
โอ้โห นั่นแหละโอ้โห
น้องไหวไหมเนี่ย
ได้ไหม
ไถไป
น้องอ่ะ
ไถไป ไถไป
ตลกจัง
น้องไหว
เอาปีนลงมา
หันหลังลูกต้องใช้หันหลัง
หันหลัง หันขาลงมา
หันหลัง
ทาง อันนี้จับมือพ่อจับมือพ่อ
มาทางนี้มาทางนี้ หันหลัง อ่ะหันหลังมา
โอเคนั่นแหละแม่แม่ถอยแม่ถอยแม่
น้องก็หันหลัง
ไม่อู้ไม่อู้
แม่
ไม่ได้เดี๋ยวพ่อแป๊บนึง
แล้ว ไม่ดีแล้วไม่ดี
ค่อยๆลง
เดี๋ยวสะดุด
เก้าเก้า
เอ้ย
เก้าเนี่ยน้องแค่เก้าอย่างเงี้ย
ขาก้าวข้ามไป ก้าวกว้างๆ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ นั่นแหละก้าวไม่ต้องกระโดดหรอก ก้าวไป
เก้านั่นแหละครับ
ก้าวไปก่อน เฮ้ยก้าวไป ก้าวไป ถึง ถึงอยู่นะ เก่งไหม
โอ้ พ่อวางจักรยานก่อนเลย
ถึงแล้ว เก่งยังเลย
ระวัง
ไป
เดี๋ยวจู่กระแทกนะลูก
ลงไป
โอ้โหเก่งมากจามยิ้มหวานไง เอาอีกไหม
หนูจะเอาถุงตรงนั้นเลย
อ่ะป่ะป่ะ เดี๋ยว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 ทับเท้าลูก ไม่ได้ไม่ได้ น้องต้องรอก่อนลูกรอตามคิวนะครับ อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นทางนี้สิ ไอ้หนู
ขอให้เดิน
จำจำ
จ้าแม่นะพี่
อุ้ยไม่เป็นไร
ลง
ไม่เป็นไร
ตู้เปิด
อ่ะเดินได้แล้วนะอันนั้นหนูเดินเลย ไหน เดินเดินเดินลงมานั่นแหละโอ้โห เป็นไงดีไหม ป่ะ
เอาเธอขึ้นก่อน
รอครับต้องต่อคิวครับ ถอดหมวกไหมหัวเปียกอะ
ทางแล้ว เดี๋ยวให้เขามาก่อน
รอก่อนลูก
เขามาก่อนลงมาก่อน
รอให้พี่เขามาก่อน ถ้าจะไหวไหมครับ
ไหว
เดินไป สองมือเลย จับสองฝั่งจับสองฝั่งเนี่ยจับสองฝั่ง
ถึงกับดักแล้ว
กับดักแล้ว
พ่อเอาสาหร่ายออกหน่อย
อุ้ยอุ้ยถึงกับดักแล้ว
โอ้โหกับดักเหรอเนี่ยอันนั้นดูสิน้องอาเธอร์จะรอดไหมเนี่ยโอ้โหขาพับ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  โอ้ย โอ้โห จะไหวไหมครับ
โดดไป โดดไปเลย บึ้ง โดดไปเอง
อุ้ยน้องระวัง ระวังเสี้ยน ไปจ้ำ อือหือโอเคมา มีงูเปล่ามันตายถ้าหล่นไปคือมีงูนะ ระวังนะระวังนะเดินว่าแล้วตกไปแล้ว
วาย ปล่อยเลยแม่ ลุกได้ไหม
ต้องคานโอ้ย
คานเอาลูก คานไป
มีงูไหมเธอ
จะยืนทำไมล่ะคานไป
หนีหนี หนีงู โอ้ย เก่งเก้อันเนี้ย
อันนี้เหรอ
เอ้ยระวังลูก จะลองเหรอ เอาไหมอ่ะ
เธอขึ้นอันนี้ให้พ่อดูอีกรอบดิ เออขึ้นอันนี้ให้พ่อดูหน่อย
ระวังนะระวังนะระวังโดนน้องนะลูก
เล่นอันนั้น
คุณพ่อชวนเล่นนุ่น
แอบในรูเหยียบ
พ่อวางจักรยานก่อน โอ้โหเร็วแท้
นั่นแหละ ขึ้นไปตามบันไดนั่นแหละเหยียบไป
นั่นแหละเออนั่นแหละ
เหยียบบันไดขึ้นไป
บันไดอะลูก
ขาขวาขาซ้ายก็ได้เหยียบขึ้นไป
ครับนั่นแหละ
พ่อดูอยู่ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย นี่ยังขึ้นเอาขึ้นไปเอาขาขึ้นไปขานี้ขึ้นไป โอเค วิ่ง
อ่ะยืนขึ้นเร็วน้องยืนขึ้นอ่ะเธอยืนขึ้นเร็วยืนขึ้นชูแขน แขนเย่ รอก่อนครับ
ชอบมอง
ได้ครับได้ครับแป๊บหนึ่งเอาคุณพ่อไป
รอแป๊บนึงลูก
รอก่อนครับ
เดี๋ยวหนูหันหลังนะ
ชูมือ เย่
เดี๋ยวหนูหันหลังนะ มาหันหลังมาเอาขาลงมา
หันหลังต้องหันหลังลูกอ่ะนั่นแหละ
หันหลังหันหลังเอาลงมาหันมา
หันหลังก่อนโอเคพ่อระวังโอเค
เอาขาหลัง โอเค นั่นแหละเหยียบลงมาเอามือจับเชือก
นั่นแหละ อ่ะโอเคนั่นแหละทีละข้อค่ะเออเก่งมากเก่งมากลูก
เอามือ ขาลงมาทีละข้าง นี่แหละ ค่อยๆเดินลงมา มือลงมา
เป็นไงบ้างครับคุณพัฒนากร
นั่นแหละเห็นไหมล่ะลูกง่ายไหม
happy ไหม
ง่ายไหม
happy ไหม ทำเป็นมีเหงื่อทำเป็นเหนื่อย
อยู่เฉยๆยังมีเหงื่อเลยเขา เฮ้ย แม่เก่งจริงเล่นได้เล่นใหญ่
ไอ้จี๊ด ไอ้เด็กจี๊ดจี๊ดน้องอาเธอร์แอบก่อน
เออขวางทางเขาหลบมันแล้ว
แอบก่อน ปีนใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
พอยังจุใจ
พอยัง ไหวไหมลูก สองข้างจับสองข้าง นั่นแหละ โอ้โห
ท่านกับดัก
จะข้ามกับดักได้ไหมเนี่ยโอ้โห ว่าจะข้ามได้ไหมอาเธอร์ว่า อุ้ยอาเธอร์กำลังโดนกับดักของโจรสลัดหรือเปล่า โอ้ย ดูสิพาวโทต้องมาช่วยไหมเนี่ย ดูหน้าเลยนะ พาวพะโทพาวพะโท
ดูหน้าดูฟันเนี่ย
โอ้ย
เอ้ยเอามือจับไว้สิเออ มือจับแล้วค่อยๆเดินมา
เยี่ย
จะรอดไหมเนี่ยพ่อโอ้โหว้าย
ระวัง
ว้าย
ค่อยๆค่อยๆลูก
ว้าย ว้ายโอ้มันน่ากลัวมากเลย
โหเก่งจริง
มันน่ากลัวมาก ไปเลยโอ้โห ไหวไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
แชมป์
โดด
เธอระวังนะ
โดดไปเอามือจับ นั่นแหละ
โอ้ย ไหวไหม เธอระวังนะ โอ้โห โอ้โห ทำยังไงดี
ชานินจารัดด้วยรัดอันด้วย
เอาผิดแล้ว
ถ้าผิดแล้ว
หนูต้องลงสะพานด้วย
เริ่มใหม่แล้วเหรอเธอ
ไอ้กับดัก
กับดักเลยเหรอ น้องครับหันมาทางนี้ได้ปะเอาหันหน้าทางนี้ได้ปะหนู
นะแม่ดีกว่าแม่อยากเห็นหน้า จับไว้นะ
ไม่อยาก
แม่อยากเห็นหน้านะ
เดี๋ยวแฝงเองเหรอ
พ่อพอแล้วพอแล้ว
ว้าย
ขึ้นไปโดดขึ้นเลย
เอาเลยเอาขึ้ เลย อ่ะ พ่อเตรียมจับลูกไว้ด้วยนะ มันจ่อมองไป อาเธอร์
จะบินจะบิน ระวังชน เดี๋ยวชนเสาเหล็กไม่ใช่อะไรหรอก ตรงวิ่งมาหาแม่ตรง
ปวด
วิ่งหาแม่ตรง
เดี๋ยวนี้ไม่เป็นมะเขือเทศแล้วเลย เป็นดำแล้ว
เปลี่ยนมาดำยาว
น้องไม่ได้ น้องไม่ได้ น้องไม่ได้
ท่าอะไรไม่รู้ เขาไม่ได้เล่นแบบนี้ตั้งแต่เล่น อุ้ยเจ็บไหม เอามือจับไว้ดิมือจับแน่นๆเลยอย่าให้หลุดมือ
พ่ออย่าดื้อ
ไม่นั่งไม่นั่ง
รอจับลูกเป็นปิว
ต้องไปบินออกมา
ดูไหมอ่ะ เราจะไปไหนลูก โอเค โอเค อ่ะ ค่อยๆนะ ไหวไหมอ่ะ อ่ะระวัง อุ้ย
ที่ย้ายมาอยู่เกาะหมดเนี่ย
อืม มีกระต่ายด้วย ขังที่ไม่ได้ขัง ขยับมาแล้วอาเธอร์
เฮ้ย
เข้าไม่ได้ ไอ้หนู อาเธอร์ไม่เฟี้ยงของใส่พี่เขาลูก อุ๊ยอุ๊ย พี่เขาจะตีน้องเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่
เออวางนะ วางนะ
เฮ้ยไม่จิกเลยไม่จิกกินใบไม้เลย
ตีเธอมั้ง
เมื่อกี้มันจะตี อาเธอร์เร็วๆหนีเร็ว โอ้เวลาเร็ว เธอระวังตกบ่อนะ
มาแล้วตามมาแล้ว
เธอชิกกี้มันจัดการนะเธอเนี่ย
ตามมาจัดการน้องเธอ
อาเธอร์แกล้งเขาอะใช่ไหม ใช่ไหมไป สู้อาเธอร์สู้เร็ว
หนีมาทำไมเราสู้มันสิ สู้มัน
ไม่เอาจี แม่อุ้ม
ไม่รู้
มันไม่ได้ตี
ชิกกี้ชิกกี้ชิกกี้
เนี่ย
ใช่ ตาบอด
น่าจะตั้งแต่กำเนิดแล้ว
นั่นชิกกี้ตัวนั้นมันเอาเรื่องนะมันออกไปอีกแล้วเธอ อุ้ยพ่อมันจะตีลูกจริงๆ เอาเหรอ ให้แม่จัดการเลยไหมเธอ
โอ้ยดูดิ ดูลูกแกดิ
<laughs>
ลูกแกไม่ค่อยกลัวหรอกนะ
เฮ้อ
กระโดดขึ้นพอพ่อเลย
ให้แม่จัดการเลยไหม แม่จัดการพี่เขาเลยไหม
ตาย กระต่าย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 
ให้แม่จัดการไหม
ค่อยกลัวหรอกกระโดดบุ๋งขึ้นมาเลย
เหลือแต่พี่นุนี้
แต่พี่กุ๊กกิ๊กหายไปเลย
กุ๊กกี้ก็ตายก่อน
เอาเหรอแล้ววันนั้นใครหาย
หนิง ขึ้นได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวชิคกี้บิน
โอ้โหอาเธอร์โชว์มือ ขึ้นมาแล้วโชว์มือโชว์มือ <laughs> ท่าแบบ เดินแต๊ดแต๊ดอีกแล้วนะน้อง ได้ไหมครับอู้ ภารกิจที่ยิ่งใหญ่โอ้โห
เอาไถขาไหม
เธอครับ
รู้ไหมอันนี้เล่นยังไงลูก นี่พ่อทำให้ดู
นี่เธอแอบดูเร็ว ไปไหนอะเธอไปนะ ถ้ามีที่ล้างมือล้างด้วยนะครับ หัวเปียกเชียอาเธอร์ไปไหนมา อาเธอร์แวะ ขวาขวา ขวา แม่เคยเห็นบ่ออ่างน้ำตัวตรงเนี้ย ไม่มีแล้วเหรอ ไหนขับรถมาหาแม่หน่อย อาเธอร์ปั่นจักรยานมาหาแม่หน่อยเร็ว เขาห้ามเข้าไงครับ เหนื่อยนะ อาเธอร์เร็วหันมาเร็ว
พายเรือ